สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน ปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2ซีแอตเทิลซาวเดอร์แพ้กับแอตเลติโกมาดริดไป1-3 ปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้กับโบตาโฟโก0-1 เบนฟิก้าถล่มเอาชนะโอ๊กแลนด์6-0 และฟลาเมงโกก็เอาชนะเชลซีไป3-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ในกลุ่ม B นะครับที่ 1 ก็เป็นโบตาโฟโกมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นซีแอตเทิลซาวเดอร์ก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม C ที่ 1 เป็นเบนฟิก้ามีอยู่ 4 คะแนน ที่ 2 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นโบคาจูเนียร์มีอยู่ 1 คะแนน และที่ 4 เป็นโอ๊กแลนด์ก็ยังไม่มีคะแนน และกลุ่ม D ที่ 1 เป็นฟลาเมงโกมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็นเชลซีมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 LAFC และที่ 4 เอสเปรัน2ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ส่วนโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เวลาตี 5 ของเช้าวันนี้นะครับ LAFC ก็จะพบเอสเปรัน เวลา 8 โมงเช้านี้บาเยิร์นมิวนิกจะพบโบคาจูเนียร์เวลา 23 นาฬิกามาเมโลดี้ซันดาวจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเวลาตี 2 อินเตอร์มิลานจะพบกับอุราวะเรดไดมอนด์ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กและทาง DAZN.com นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูโร U19 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เนเธอร์แลนด์เอาชนะอังกฤษไป 4-2 และนอร์เวย์ก็แพ้กับเยอรมนีไป 1-2 สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม B นะครับ แชมป์กลุ่มก็เป็นเนเธอร์แลนด์ที่เก็บไป 9 คะแนนเต็ม ที่ 2 เป็นเยอรมนีเก็บไป 4 คะแนน ที่ 3 เป็นอังกฤษเก็บไป 2 คะแนน และที่ 4 เป็นนอร์เวย์ก็เก็บไป 1 คะแนน กลุ่มนี้เนเธอร์แลนด์กับเยอรมนีก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนอังกฤษกับนอร์เวย์ก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพเมื่อวันนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2 ตรินิแดดเสมอกับเฮติ 1-1 และซาอุดิอาระเบียก็แพ้กับสหรัฐอเมริกาไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม D นะครับที่ 1 ก็เป็นสหรัฐอเมริกามีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็นซาอุดิอาระเบียมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เฮติ และที่ 4 ตรินิแดด 2 ทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละ 1 คะแนนนะครับ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพในวันนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เวลา 6:45 จาเมกาจะพบกัวเดลูปและเวลา 9 นาฬิกากัวเตมาลาจะพบกับปานามา โปรแกรมฟุตบอลยูโร U21 ในคืนนี้ก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เวลา 23 นาฬิกาโปรตุเกสจะพบเนเธอร์แลนด์ และเวลาตี 2 สเปนจะพบกับอังกฤษ โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลา 14 นาฬิกามาชิดะเซเวียจะพบคาชิมะแอนเลอร์อวิสปาฟุกุโอกะจะพบอัมเบรนิงาตะเวลา 16:30 นาทีเซเลโซโอซาก้าจะพบโตเกียววาร์ดี้เวลา 17 นาฬิกาคาชิวะเรโซจะพบเกียวโตเซงกานาโกย่าแกรมปัสจะพบชิมิสุเอสพันคาวาซากิฟรอนตาเล่จะพบวิสเซลโกเบและโยโกฮาม่าเอฟเปรินอสจะพบฟาชิโนโอคายาม่า และโปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 20 เวลา 17 นาฬิกาโปฮังสตีลเลอร์จะพบเชจูยูไนเต็ดชนบุฮุนไดมอเตอร์จะพบ FC โซนและกังวอน FC จะพบแทกู FC นะครับและนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ